นคติที่ดีก่อน ใจเขาใจเราตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์กับลูกค้าตลอดไป
อยากจะฝากอะไรกับคนที่ยังไม่เคยมาลองที่ร้านนี้
ซูชิเราการันตีว่าข้าวน้อยที่สุดในประเทศไทย ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรทานฟรี มากินบุฟเฟ่ไม่มี service charge และผมกล้าผ่านรายการ The Eater เลย ไม่คุ้มไม่ต้องจ่าย ผมท้าให้ลองอย่างนี้เลย
และของรางวัลสุดพรีเมียมที่ผู้ชนะจะได้ไปฟินยกแก๊งกันต่อก็คือร้านอาโรอิซูชิเป็นร้านบุฟเฟ่ซูชิที่เขาการันตีความหลากหลายให้ได้อิ่มอร่อยสุดคุ้มแบบไม่มีอั้นเริ่มกันที่เมนูซาซิมิที่มีทั้งแซลมอนนอร์เวย์หอยสเกลลอฟทูน่าซาบะดองปลาอิซูมิไดปลาหมึกกุ้งปูอัดและไข่หวานให้สั่งกันแบบจุกๆส่วนเมนูใหม่ขอแนะนำนี่เลยครับเนงิแซลมอนที่ใช้ปลาแซลมอนส่วนท้องและส่วนเนื้อมาสับปรุงรสใส่ซอสเข้มข้นโรยต้นหอมอร่อยแบบไทยๆลุยต่อที่หอยนางรมญี่ปุ่นที่มีให้เลือกทั้งแบบซาซิมิและทรงเครื่องเรียกได้ว่าชื่นใจทุกคำที่ได้ชิมเมนูยอดฮิตที่ใครมาก็ต้องสั่งก็คือคานิมิโซะหรือมันปูปรุงรสมันและเค็มกำลังดีเสิร์ฟอุ่นๆทานคู่กับอะไรก็อร่อยและเนซึเกะแซลมอน top ด้วยไข่กุ้งที่ต้อง burn เท่านั้นครับถึงจะอร่อยและไฮไลท์ที่ตอกย้ำความคุ้มค่าคือเมนูเนื้อวากิว เอ สี่ ที่แทรกไปด้วยชั้นไขมันลายหินอ่อนขนาดเท่าสองฝ่ามือนำมา burn แล้ว top ด้วยไข่กุ้งให้หวานฉ่ำและหอมแบบตะโกนสายเนื้อต้องไปต่อที่จานนี้ครับวากิวสับสเต็กเมนูเฉพาะของร้านใช้ส่วนมันสับผสมกับเนื้อจานนี้คุณซาโจ้พันล้านเจ้าของร้านฝากบอกว่าต้องมาลองให้ได้ครับถ้าอยากซดน้ำต้องเมนูเกาเหลาน้ำตกวากิวและชาบูวากิว นอกจากนี้ยังมีซูชิหน้าต่างๆให้เลือกถึง ยี่สิบสาม เมนูหมดปัญหาอิ่มเร็วเพราะร้านนี้เขาให้ข้าวน้อยหน้าซูชิชิ้นใหญ่จนแทบไม่เห็นข้าวเลยล่ะครับเมนูที่เล่ามายังไม่ถึงครึ่งยังมีเมนูพิเศษที่ปรุงให้ถูกปากคนไทยอย่างก้อยเนื้อวากิวลาบแซลมอนส้มตำแซลมอนยำซีฟู้ดสลัดแซลมอนแซลมอนย่างแซลมอนดองกุ้งดองกุ้งเทมปุระยำสาหร่ายเกี๊ยวซ่าทอดทาโกยากิและอื่นๆอีกมากมายกว่าร้อยเมนูใครหาร้านซูชิสดใหม่สุดคุ้มบริการดีอิ่มไม่อั้นจุกๆสองชั่วโมงเต็มไม่มี service charge ส่วนเด็กสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรทานฟรีต้องที่ร้านอาโรอิซูชิที่อยู่ติดถนนเพชรบุรีตัดใหม่ใกล้ทองหล่อเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มครับ